ก็ ขอเจริญพรคุณโยมทุกทุกท่าน อาตมา พระเชวง คงเจริญ ตั้งแต่ตอนเล็กๆตอนเล็กๆเนี่ยจะสุขภาพไม่ค่อยดี ไม่ค่อยแข็งแรงแต่เล็กๆก็ รักษามาหลายอย่างหลายแผนทั้งปัจจุบัน ทั้งสมุนไพรไทยจีนหลายๆอย่าง แล้วก็แต่ปกติแล้ว นิสัยจริงๆจะ ชอบศรัทธาในทางแนวทางธรรมชาติบำบัด อาตมาเองไปจำพรรษาอยู่หลายที่บวชมาก็ หลายพรรษาอยู่ ไปจำพรรษาอยู่ก็เกือบเกือบสิบจังหวัด ไปค้นดู บัตรต่างๆปรากฏว่าไปจำพรรษาที่ไหนมีบัตรโรงพยาบาลที่นั่นทุกจังหวัดเลย ทั้งภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคเหนือยังไม่เคยไป ทีนี้ ของ ของคุณหมอเขียวอาตมาเพิ่งจะมา รู้เมื่อไม่นานประมาณปีสองปีมานี้ก็สนใจมีความสนใจได้อ่านหนังสือได้ ดูซีดีอะไรอยู่แล้วก็ได้ไปเข้าค่ายที่ปทุมแต่ไปวันเดียวไปกลับ ครั้งที่สองไปที่ดอนตาล ครั้งที่สามมาที่นี่ ครั้งนี้ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ขึ้นมาเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> ก็ อาตมาจะสุขภาพไม่ค่อยดี มีโรคประจำตัวตั้งแต่เด็กๆเป็นภูมิแพ้แบบน้ำมูกไหล แล้วก็ ปวดเอวปวดกระดูกเนี่ยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลรามาบอกว่าเป็นโรคกระดูกสันหลังอักเสบติดยึดซึ่งบอกว่าไม่ค่อยเป็นกัน ข้อกระดูกจะติดกันสองสามข้อ จะทำให้ปวดเป็นมาประมาณยี่สิบปี ยี่สิบปีแล้ว บวชมาได้ พรรษาสองพรรษาก็เป็น แล้วก็ เจ็บในหน้าอก เจ็บมาก็เกือบเกือบยี่สิบปี ก็รักษามาเรื่อยทุกอย่าง ยาไทยยาจีนหลายๆอย่างก็ยังไม่หาย ก็เริ่มมาพยายามตอนนี้พยายามที่จะ รักษาโดยแนวทางของคุณหมอเขียว ซึ่งอาตมาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ เพราะว่าแพทย์แผนปัจจุบัน พิจารณาดูแล้วน่าจะมีผลข้างเคียงมาก เพราะว่าช่วงนั้นที่อาตมาไปที่โรงพยาบาลรามา ไปหาอาจารย์หมอ รักษาอยู่โรคที่ปวดเอวเนี่ย ก่อนบวช ได้ทำอาชีพเกษตรกรรมใช้ออกแรงมากอาจจะเกี่ยวกันก็ได้ คุณหมอคุณหมอก็ บอกว่า เอ็กซเรย์มาแล้วบอกว่าเป็นโรคนี้กระดูกสันหลังอักเสบติดยึด รักษาเนี่ยมีอยู่สองอย่าง ทานยากับผ่าตัดไม่ใช่ทานยากับฉีดยา ถ้าทานยานี่ก็ค่ารักษาไม่มาก ประมาณเดือนสองเดือนไปค่ายาก็ประมาณ สามพัน บาทที่โรงพยาบาลรามาถ้ายาฉีดก็ได้ ยาทานเนี่ยได้ผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยาฉีดได้ผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เข็มละ แปดหมื่น <laughs> อาตมาก็เลยถอยเลย ไม่ไม่ไม่สู้ไม่มีเงินที่จะไป <laughs> จ่ายค่ายาทีนี้ก็เลย ก็ฉันยาเรื่อยมาฉันอยู่ประมาณสองปี ซึ่งปกติก็ปวดเอวอยู่แล้วปวดหนักบ้างเบาบ้างนี่แค่ยืดนี่นี่ก็จะปวดปวดอยู่ตลอด ปวดช่วงนั้นปวดมากก็ไปสงสัยก็ไปตรวจอัลตราซาวด์ดูเจอเป็นนิ่วที่ไต ก็เลยหยุดเลยคิดว่า สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยาที่ฉันนี่เพราะว่า มียาอยู่หลายอย่างมียาอยู่ตัวหนึ่ง ชื่ออะไรจำไม่ได้เขาบอกว่าหลังจากทานแล้วเนี่ย ต้องดื่มน้ำตามมากๆเป็นยาที่
อ่าใช่ทานน้ำเยอะๆใช่ครับ
ใช่แต่มาปกติจะฉันน้ำได้ไม่มากปกติพยายามฝืนก็ได้ไม่มากน้อยกว่าคนอื่นก็เลยหยุดเรื่อยมาแล้วก็พยายามรักษารักษานิ่วที่ไตมาด้วยใช้สมุนไพรอะไรก็ดีขึ้นมากดีขึ้นมาก เล็กลงมากซึ่งแต่ว่ายาของคุณหมอเขียวเนี่ยอาตมาเท่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ รักษาได้ผลดีคือ น้ำปัสสาวะ ตั้งแต่ก่อนรู้จักคุณหมอเขียว อาตมา หายมาสองโรค ดื่มปัสสาวะฉันปัสสาวะเนี่ย แล้วก็ตาเนี่ยอาตมาจะเป็นคันตาตั้งแต่ก่อนบวชตอนเรียนอยู่มัธยมจบแค่มสาม ตอนเรียนอยู่มัธยม จะคันตาบ่อย
อืมครับ
อ่าช่วงโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวหลับนี่มันก็จะไปขยี้เองตาจะบวม จนมาบวชก็ยังเป็นอยู่ปีแรกๆพอเริ่มมา ฝึกสมาธิปรากฏว่ามันหายไปเกือบสิบปีแล้วก็มาเริ่มเป็นพรรษานั้นอยู่ที่จังหวัดเลยไม่เจริญอยู่ในป่าในเขา ก็ ไปหาหมอไม่สะดวกมันคันตาขึ้นมา ก็ ใช้น้ำยาออฟซ่าล้างไม่หาย มานึกได้ได้อ่านหนังสือปัสสาวะพิชิตโลกทั่วไทยตอนนั้น
อ่าฮะ
อาตมาก็แจกไปหลายเล่ม
อ่าครับ
ก็เห็นเขาบอกว่ารักษาได้โรคตาก็เอามาล้างตา หายเลย โรคคันตาแสดงว่าดีกว่าออฟซ่า <laughs> แล้วอันนี้โรคตาหายไปแล้วอีกสองโรคคือโรคปวดข้อเท้าใต้ส้นลงไปข้อในกระดูกเนี่ย อ่าเป็น หลายปีแล้วล่ะแล้วช่วงนั้นอาตมาก็ฉันอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆปกติอาตมาเคยฉัน จดทำสถิติจดจดเอาไว้จำไว้เคยฉันติดต่อกันทุกวันเนี่ยไม่ต่ำไม่เคยขาดห้าหรือหกปีส่วนที่เว้นต่างหากไม่ฉันบ้างไม่ฉันบ้างเพราะอาตมาเชื่อมั่นใน
อืม
คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า ทีนี้โรคปวดข้อเท้าของอาตมาเนี่ยอาตมาไปโรงพยาบาลจังหวัด หมอให้ยามาโรคกระเพาะกระเพาะซึ่งไม่แข็งแรงอยู่แล้วพอฉันมากัดกระเพาะอีกก็เลยหยุด
อ๋ออืม
ก็เลยหยุดผลสุดท้ายก็เลยฉันปัสสาวะอย่างเดียวค่อยๆดีขึ้นจนหายใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
อืม
โรคหนึ่งที่อีกโรคหนึ่งเป็นโรคที่ ค่อนข้างแปลกอยู่อาตมาไม่ค่อยแข็งแรงกระดูกเล่นโยคะสมัยนั้น กดท่าที่ก้มลงไปส้นกระดูกที่ส้นจะเจ็บระบมเหมือนถูกตีถูกกระแทกประมาณวันสองวันจะช้ำอย่างนั้นเป็นอยู่เกือบปีไม่หายทายาก็ไม่หายหนักเข้าก็ค่อยเป็นที่เอว ที่รัดประคตทับถ้าคารวาสก็ที่เข็มขัดรัดจะถูกกับกระดูกสันหลัง
อืม
เวลานอนจำวัดเวลานั่งรถพิงอะไรมันจะมาแตะๆเนี่ย
อืม
กระดูกนั้นเจ็บระบมอีกเหมือนถูกตีถูกกระแทก
ครับ
ก็ไม่รู้จะรักษาไงไปหาโรงพยาบาลก็คงจะต้องใช้เวลานานหมอคงจะต้องหมอลองยานานก็ไม่ไปเป็นมากจนกระทั่งว่าที่กระดูกนี่ก็เจ็บกระดูกไหล่ตอนนั้นกลางวันอยู่ๆก็เจ็บขึ้นมาเหมือนถูกตีถูกกระแทก อาตมาก็นึกเอ๊ะก็ไม่เคยไปโดนอะไรตีไม่โดนอะไรล่วงใส่ นึกไปนึกมานึกย้อนไปดู เป็นเพราะว่าบิณฑบาตสายบาตรจะกดทับตรงนี้เจ็บอีกระบมเลยผลสุดท้ายช่วงนั้นอาตมาฉันปัสสาวะอยู่ทุกวันแต่วันละครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างนี้ก็ได้ไปอ่านหนังสือปัสสาวะพิชิตโลกทั่วไทยนี่ตัดสินใจเห็นบอกว่ามีแร่ธาตุเยอะอาตมาไปอ่านดูว่ามากกว่าออแร่ออร่ามิเนเล่อีก อาตมาก็ฉันใหญ่เลยตอนนั้นฉันแทนน้ำทั้งวันทั้งวันก็ว่าได้พอนานๆจะถี่เข้าถี่เข้าฉี่ถี่ก็ทิ้งไปทิ้งก็ฉันตลอดทั้งวัน แทนน้ำ ช่วงนั้นค่อยๆดีขึ้นเลยประมาณไม่เกิน สองสาม วัน เริ่มมีอาการดีขึ้นที่เจ็บกระดูกสามที่เนี่ยค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจนหายใช้เวลาน่าจะประมาณ เดือนไม่เกินสองเดือนประมาณหาย เจ็บกระดูกทั้งสามที่ ไม่ต้องไปหาหมอไม่เสียยาไม่เสียเงินด้วย <laughs> นะ
แล้วแล้วรบกวนถามท่านนะฮะว่า พอมาเข้าค่ายที่ ของสามแล้วก็ไปต่อที่
อ่า
ดอนตาลนะฮะแล้วก็มาที่นี่นะแล้วเป็นยังไงบ้างครับสุขภาพของท่าน
ใช่ ก็ยังดีขึ้นไม่มาก อาจจะรักษายังยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ก็เพราะว่าพอกลับไปที่วัดตอนไปที่ค่ายก็รู้สึกว่าเริ่มเริ่มดีขึ้น แต่พอกลับไปที่วัดมันไม่สามารถจะทำได้เท่าไหร่ไม่สะดวกหลายๆอย่างอ่าไม่ก็
มาใหม่
ใช่ <laughs> ไม่กลับมาใหม่
แล้วแล้วท่านท่านพิจารณาแล้วที่เข้าคอร์สแล้วคิดว่าถ้าคราวนี้เนี่ยออกจากคอร์ส ท่านจะคิดว่าจะทำยังไงต่อ
ก็พยายามตอนอยู่ช่วงที่อยู่คอร์สนี่ก็คิดว่ากลับไปวัดก็พยายาม พยายามที่ว่าจะหาอะไรแช่ สะโพกแค่ตัวแล้วก็จะพอกก่อนมาช่วงนั้นบางพ่วงก็ได้บางช่วงก็ได้พอกใช้กากย่านางที่ทำน้ำคลอโรฟิลพอกเป็นบางครั้ง
ที่ที่ท่านแช่มือแช่เท้าทุกเช้า ที่ผ่านมานี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นบ้างนิดหน่อยแต่ไม่มาก
มันรู้สึกโล่งขึ้นนะแต่มันยังไม่ยังมันยังไม่ถึงที่สุด
มีมีเมื่อ ใช่เมื่อเช้ารู้สึกว่าโล่งบางเหมือนกัน
นะครับ ครับ ก็ ถ้าอย่างนี้ เราก็จะพอจะพูดได้ไหมว่าน้ำปัสสาวะเนี่ยที่ป้านิดาเป็นคนเริ่มหมอเขียวอะไรเนี่ยนะแล้วก็ มาถึงท่านเนี่ยท่านคิดว่า ยืนยันว่าน้ำปัสสาวะนี่มันช่วยรักษาโรคแน่นอน
ใช่ตายช่วยได้ช่วยได้เพราะว่าที่ตำรายาโบราณแถวบ้านอาตมาก็เขาก็บอกไว้หลายๆอย่างอย่างเช่นเป็นแผลก็ตรงกับที่ทางคุณหมอหรือว่าใครพูดไป ว่า จะรักษาแผลสดได้ดีปัสสาวะแล้วก็พื้นบ้านบางที่เขาก็เขาบอกว่าถ้าตกจากที่สูงคือมันจะช้ำข้างในก็ให้ดื่มปัสสาวะจะรักษาได้